เอ้ารถเข้าใหม่สองคัน นะครับ Escape ปี สิบ นะจ๊ะ กับ navara Black Edition Auto นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ อ่ะ มาดู Escape กันก่อนนะครับ เนี่ยสวยเปล่า Escape สองจุดสาม เบนซินนะครับ ออโต้ ซันรูฟนะจ๊ะ ซันรูฟนะจ๊ะ นี่ซันรูฟนะซันรูฟนะครับ รถเดิมๆพร้อมใช้ สองจุดสาม สีดำออโต้ ขับดีมาก นะครับ แอร์เย็นเครื่องเกียร์ดี นะครับ สวยไหม มี rack ให้ด้วย ไม่รู้ใช้ได้เปล่า นะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ นะครับ ด้านหลังเป็นไงสวยไหม สวยไหม เดี๋ยวปลด อ้าวประตูหลังนี่เบาะหลังนะ ไงสวยป่ะ เบาะหลัง นี่เป็นไง แจ่มไหม เดี๋ยวไปฟอกให้อีกรอบ สวยไหม นะครับ ปีหนึ่งศูนย์นะครับสองจุด เอ็กซ์ แอล ที นะ สองจุดสาม ออโต้ขายอยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วงเบนซ์ยังอยู่เลย อันนี้คันหนึ่ง navara Black Edition ปีหนึ่งเก้านะจ๊ะ เป็น Black ตัวแรกนะ เป็น Black ตัวแรก นะครับ ลายสติ๊กเกอร์มันจะเป็นลายนอนนะ ถ้าเป็น Black ตัวสองมันจะเป็นลายตั้งนะฮะ แต่ว่ามันก็ต่างกันแค่อะไรเอง กล้องสามหกศูนย์ นะครับ กล้องสามหกศูนย์ก็พันพันกว่าบาทเอง <laughs> นะครับ ตอนนี้ Black Edition น่าจะขายประมาณหกแสนกว่านะ เอ้ย Black Edition ตัวสองอ่ะ ขายอยู่หกแสนกว่า คันนี้อยู่ขายอยู่ห้าแสน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเองนะครับ ขายถูก มาดูกันได้ เบาะสวยนะครับ อันนี้ลูกค้ามา turn รถนะครับ รถเดิมๆเลย ซื้อจากเต็นท์เราไปนี่แหละ แล้วก็มา turn คันใหม่ไป นะครับ รถสวยเห็นไหม ครับมาดูกันได้นะจ๊ะ